นะครับวันนี้อ่าสวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับที่เข้ามานะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะวันนี้ วันนี้ก็จะเอาใจเด็กๆหน่อยนะฮะผมก็มีน้องๆเด็กๆเยอะแยะนะฮะที่เป็น เอฟ ซี ของเราอยู่ วันนี้ พี่อบจะมาเล่านิทานให้ฟังนะฮะกระต่ายกับเต่า นิทานเรื่องนี้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินฟังแล้วนะแต่เรื่องราววันนี้ พี่อบบอกเลยว่า มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะฮะกระต่ายกับเต่าสรุปแล้วใครชนะครับ เต่าใช่ไหมฮะ อ้าวแต่นิทานที่พี่อบจะเล่าเนี่ย กระต่ายชนะนะ มาดูกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงอ่ะกระครั้งหนึ่งนานนะฮะมีกระต่ายกับเต่า จริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสองตัวนี้เขาเป็นเพื่อนกัน นะฮะกระต่ายคือมีชื่อว่าจอร์จ เต่าก็ชื่อว่าจิกกี้ เจ้าจอร์จกับจิกกี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมานานนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยเจ้าจิกกี้เนี่ยเขาก็เดิน ไปเดินเล่นในป่าตามภาษากระต่าย ส่วนเจ้าจิกกี้เนี่ยจิกกี้ก็คือเต่าเนาะ เต่าเราก็เดินเที่ยวกินผลไม้ไปเรื่อยแล้วก็ไปเจอกัน อ้าววันนี้เราไม่มีอะไรทำกันเรามาวิ่งแข่งกันไหม อ่าถ้าใครชนะนะ อ่าเราจะเอาแอปเปิลที่เราเก็บไว้ที่บ้านไปให้เลยอันนี้เต่าพูดนะทีนี้ก็ต่ายบอกจริงเหรอ อืม ถ้าเราแพ้นะเราจะให้แครอทเราเลยเยอะแยะไปเลยอืม ได้ฮะสอนนี้ก็มีแครอทแล้วก็มี แอปเปิลนะฮะเป็นเดิมพันกัน การพนันไม่ดีนะครับเด็กๆอันนี้ไม่ถึงว่าเขาแค่แบบว่าเป็นรางวัลให้การปลอบใจนะฮะเด็กๆหนึ่งคือข้อคิดวันนี้การพนัน ไม่ดีนะครับเด็กๆอย่าไปยุ่งกับมันเลยเด็ดขาดนะครับบุหรี่ด้วยสุราด้วยนะฮะ อายุเรายังไม่ถึงอย่าเพิ่งไปดื่มอย่าเพิ่งไปลองนะฮะเด็กๆอันนี้บอกเด็กๆไว้นะเอามาเล่ากันต่อถึงตอนไหนแล้วฮะถึงตอนที่ว่า เขาจะ ห้ารางวัลเนาะ อ่านี้แครอทอันนี้แอปเปิลเนาะถ้าใครชนะก็ได้เนาะ ที่ เขาเลยมาตัดสินใจมาวิ่งแข่งกันนะฮะ <coughs> โหลที่วิ่งแข่งอยู่นั้นฮะเต่าวิ่งไปข้างหน้าไอ้เต่าเขาเดินสิเขาก็คลานเนาะตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปเนี่ยกระต่ายก็โอ้ย ทำไมเธอถึงคลานฉันอย่างเงี้ยให้ฉันช่วยไหมเต่าบอกไม่เป็นไรอย่ายุ่งกับฉันเลย <laughs> ไอ้เรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อยข้าได้ของข้าได้อยู่แล้ว จริงเปล่า เราอะเป็นห่วงนายนะเราไม่อยากให้นายต้องลำบาก เฮ้ย ข้าสบายไม่ต้องยุ่งข้าหรอก ได้ เอ็งวิ่งเอ็งวิ่งเอ็งไปด้วยกัน ฮ่าฮ่าฮ่ายังไงข้าต้องชนะเจ้าอยู่แล้วฮ่าเพราะในอดีตมันเป็นมาอย่างนั้นบรรพบุรุษปู่ข้าตาข้ายายข้าก็เล่าสู่กันมา ว่า เต่ายังไงก็ต้องชนะกระต่ายฮ่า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  ด้วยความอย่างนั้นเนี่ยฮะเต่าได้ยินอย่างนั้นโอ้โหเต่าก็ เต่าเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างพลังอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องแพ้เราเออยังไงก็ต้องแพ้เราอยู่แล้วไอ้ลวนๆแพ้เราอยู่แล้วนะฮะ กระต่ายก็คิดในใจ เราจะชนะได้จริงเหรอเต่าคือคือกระต่ายเขาก็เขาก็รู้สึกว่าบรรพบุรุษเขาเล่ามางั้นเนาะ ว่าสุดท้ายแล้ว <laughs> เต่ามาชนะกระต่ายถูกไหมฮะกระต่ายก็เขาก็ท้อใจนิดนึงว่า มันจะเป็นไปได้หรือเนี่ย ที่เหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนั้นว่าเราจะแพ้กับเต่านี่เหรอ เต่าที่ ตบเดินเตรียมเดินอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่างเงี้ย นั่นไง นั่นไงกระต่ายก็เลย มันจะเป็นไปได้หรือไงเนี่ยที่ข้าจะแพ้เจ้าเต่าช้าๆงี้เหรอ ทำไมเรารู้สึกท้อแท้อย่างนี้นะ กระต่ายก็ กลับไปนอนฮะเดินไปคิดไปคิดมาแล้วก็ท้อแท้ แล้วก็พัก ระหว่างที่วิ่งไปแซงเจ้าเต่าไปนานแล้วแซงไปไกลมากไปแวะนอนที่ใต้ต้นไม้เหมือนเดิมฮะคล้ายๆเดิม ไปนอนแล้วก็ ครุ่นคิดกับตัวเองว่าเอาสติปัญญามาช่วยคิดนะ ว่าเราจะ มีวิธีชนะเต่าได้ยังไงนะในเมื่อ บรรพบุรุษเขาพูดมาอย่างนั้นนะว่าสุดท้ายเต่าต้องชนะกระต่ายถูกไหม เจ้าเต่าก็เจ้าจิกกี้จิกกี้เต่าจิกกี้นะฮะกระต่ายชื่อจอร์จเนาะโอเคเจ้าจิกกี้ก็ เอ้ยยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วเขาชะล่าใจครับว่าเขาเดินไปบ้างกินนกชมไม้กิน ผลไม้เดินคือมิดคือเอาง่ายๆดีกว่าขาดความตั้งใจนะที่จะเด็ดเดี่ยวเหมือนบรรพบุรุษของเขาซึ่งบรรพบุรุษของเขาจะมีความตั้งใจในการที่จะเดินถูกไหม ในเรื่องในอดีตแต่ว่ากลับเป็นที่กระต่ายที่เผลอเลอและไม่เขาเรียกว่า ประมาทเนาะเป็นนอนเลยเป็นเหตุให้ในอดีตแพ้ ให้กับเต่าถูกไหม นี่กระต่ายแต่กระต่ายตอนนี้เขาเขาเดินไปไกลแล้วแล้วเขาแซงเขาจะถึงเส้นชัยนะแต่เขาแค่ขาดความมั่นใจจริงๆอีกนิดเดียวเขาเข้าเส้นชัยเขาชนะนะกระต่ายเขาขาดความมั่นใจว่าเอ้ยอดีตมันพูดมาเป็นอย่างนั้น ว่าเขาจะต้องแพ้กับเต่า ถูกไหมฮะ กระต่ายก็เลย คิดหนักมากเต่าก็ชะล่าใจโอ้ฉันไงบรรพบุรุษฉันเคยชนะฉันก็ต้องชนะอีกสรุปแล้วคือกระต่ายนี่เขาก็คิดพิจารณาเขาก็นั่งทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจขึ้นมาทำไมอ่ะเรา อดีตมันผ่านมาแล้วนี่เราต้องอยู่ปัจจุบันสิปัจจุบันเส้นทางอยู่ข้างหน้า เราจะ ไปนึกทำไมว่าอดีตมันเป็นยังไงปัจจุบันเราต้องทำให้มันดีที่สุด เราวิ่งไปเราก็ชนะแล้วนี่ใช่ กระต่ายดีใจมากลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นเราชนะแล้วใช่ไหมเนี่ยเราก็วิ่งประจวบกับตอนที่กระต่ายกำลังวิ่งเข้าเส้นชัยนะเต่าก็ ชะล่าใจไปชะล่าใจมาแต่คือพอดีกระต่ายเขาคิดนานไปหน่อยเนาะจนเต่าเขาเดินมาจะถึงละ เต่าก็บอกยังไงชาเต่าก็เดินมาแล้วฮะมาใกล้เคียงเลยนะครับเขาก็หันมามองหน้ากระต่ายเฮ้ยยังไงข้าก็ต้องชนะเจ้าเพราะว่าอดีตมันเป็นมาอย่างนั้น ข้าต้องชนะอยู่แล้วยังไงเจ้าก็ต้องแพ้ เต่าเขาก็เดินของเขากระต่ายก็นึก ท่านเนี่ยอย่าเอายึดติดกับในอดีตมาก ปัจจุบันสำคัญที่สุด เรื่องราวในอดีตเนี่ยมันผ่านมาแล้วเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ย ฉันสามารถแก้ไขได้ให้มันดีขึ้นเอ้ยจริงเหรอ ไม่เชื่อหรอกข้าต้องชนะ นั้นเราจะทำให้ท่านดู กระต่ายก็วิ่งเข้าเส้นชัยไปเลย เต่าก็ค้างเป็นไปได้ยังไง อดีตเราเคยชนะมานี่เห็นไหมครับเรื่องนี้จบเลยนะครับเด็กๆเรื่องนี้เลยบอกให้รู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ปัจจุบันนะฮะเราอยู่ปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดครับเด็กๆทำวันนี้ให้ดีที่สุดฮะ แล้วเราจะชนะอย่างกระต่าย โอเคนะครับเด็กๆจบคลิปวันนี้ครับ